ก็กลับเข้ารังไปก่อน
เดี๋ยวก็จะมีบ้าน ที่พิเศษตัวนี้อีก
อืม สวยงามนะเลื้อยสวยงาม เข้าที่เรียบร้อย ชิโร่จงอางใจดี
คืนไปสองทีเองเลย แหวกเข้าปาก
แล้วการป้อนน้ำให้น้ำงูครับ มันเหมือนให้น้ำแมวน้ำหมาไงไม่รู้เนาะ
<laughs>
แต่นี่เป็นงูจงอางครับ
มันจะ
เพราะว่าเขาคือชิโร่จงอางใจดี
เอากิน
อืม
เออ ก็กลืนเข้าไป เออ กลืนน้ำไปลูก
อืม อย่างนี้ก็ได้ด้วย
เด็กบิดน้ำแล้วแหละ
อืมแล้วบินแพลบแพลบ
นักเรียนครูกำลังให้น้ำงูอยู่ อือหือ ขุดขุดขุดมือ กินเหรอ พอแล้วเหรอ กินไปหน่อยเดียวเอง หิวแล้ว หิวอีกแล้ว พ่อน้ำกินแค่นี้แหละ อยากจะกินเนื้อ อยากกินเนื้อแล้ว
หิวแล้ว
อยากกินเนื้ออีกแล้ว เดี๋ยวเย็นๆค่อยว่ากัน ไป ต่อไป ต่อไป ล้างหัวก่อน
อืม ไม่ได้ต่างอะไรกับหมากับแมว นะดูพฤติกรรมตรงนี้แล้วเนาะ
ครับ ผมว่าถ้าวันนั้นนะให้สองคนนั้นจับด้วยนะ
อืม
ผมว่านะ ล้างฟันหน่อย ล้างฟันหน่อย ล้างฟันล้างฟัน ล้างนิ้วหน่อย
เออมาเทิร์น
ต้องไปกิน เหลืองๆ
สำหรับในช่วงนี้ต้องขออนุญาตบรรยายนะครับเนื่องจากว่าคลิปมีปัญหา ที่ไฟล์เสียงนะครับ แต่ก็เสียดายเสียดายนะครับที่ ถ่ายไว้แล้วนะครับอยากจะให้ ผู้ติดตามช่องกัปตันงูได้ได้เห็นนะครับ สืบเนื่องมาจากคอมเมนต์ หลังจากเราได้ปล่อยคลิป หมองูตายเพราะงูไปก็มี คอมเมนต์บางท่านมาว่า เอ๊ะทำไมงูตัวนี้มันเชื่องจัง เอ่อไม่อ้าปากเลยนะครับดูเหมือนเขาจะเข้าใจว่า เราไปเย็บปากมันมาหรือเปล่านะครับอะไรต่างๆนั้นหลังจากหลังจากเราถ่ายทำคลิปนั้นเสร็จก็ อย่างที่ท่านเห็นต้นคลิปนะครับก็คือนำมา ใส่ในรังนะครับแล้วก็ให้น้ำเขากินนะเขาก็แลบลิ้นได้เขายังไม่อ้าปากนะครับแต่ตอนเนี้ย อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งซึ่ง ก็กำลังพลได้เอาเหยื่อมาให้ก็คืองูจงอ่างูสิงหางลายนะครับขนาดใหญ่เลยทีเดียวที่ถูกรถทับ รถเหยียบตายนะครับ ก็นำมาให้เป็นอาหารนะครับ อ่ากัปตันงูก็เลย ถ่ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็ให้อาหารงูนะครับซึ่งซึ่งเจ้าชีโร่เป็นงูที่ถูกละลายพฤติกรรมมาแล้วคือทำให้เชื่องมาแล้วในขั้นที่สี่นะครับ เขามีความ เอ่อเชื่อง ซึ่งสามารถ จับส่งให้คนนู้นคนนี้เนี่ยอุ้มต่อไปได้นะครับเหมือนกับเจ้า จันเจ้าสมัยก่อนถ้าใครเคยเคยดูข่าวนะครับ จันเจ้าเป็นงูจงอางอีกตัวหนึ่งตัวแรกเลย นะครับที่ที่กัปตันงูทำให้เชื่องเชื่องในขั้นที่ห้าขั้นที่ห้าก็คือว่าสามารถที่จะฝึกให้ปฏิบัติตามคำสั่งได้นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ถึงกับหมานะฮะบ้าได้บางครั้งบางอย่างนะครับเช่นให้กลิ้งนะครับ ให้กลิ้งหรือเรียกเขามาแล้วก็เอาคางมาเกยได้เมื่อเขาหิวอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะจันเจ้าเป็นแบบนั้น นะเชื่องในระดับนั้นนะครับแล้วก็ปล่อยไว้ในสำนักงาน นะครับไปที่ทำงานปล่อยเลื้อยเล่นอยู่ในในพื้นใน ตามบ้านได้นะครับ อ่าแล้วสุดท้ายเขาก็ หนีไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน่าจะ เห็นเห็นครูเขาบอกว่าน่าจะไปติดสาวหรือว่าไปผสมพันธุ์นั่นเองนะครับแต่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับยังพบเจอกันอยู่หลายครั้งโดยที่ทหารเวร ยืน อ่ายืนเวรยืนยามนะครับก็ได้เห็นบ้าง เห็นหลายครั้งอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้จับเขากลับมาก็ปล่อยเขาไปตามธรรมชาตินะครับ นะ เจ้าชิโร่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ ครูเขาก็เอายาถ่ายพยาธิใส่ไปในตัวเหยื่อด้วยเพื่อให้เจ้าชิโร่ได้ได้ได้กิน ยาถ่ายพยาธินะครับงูจงอางหรืองูชนิดอื่นๆเนี่ยจะมีพยาธิเยอะนะครับ นะถ้าท่านติดตามคลิปของเราก่อนหน้านี้คือน้องสบาย งูลายสอเจ้าตัวนั้นก็จะมีพยาธิ พยาธิหินนะฮะแพทย์แพทย์บอกว่าเป็นพยาธิหิน อ่าซึ่งเห็นชัดเจนเลยมันจะ ตุงออกมาจากผิวหนังนะครับ ตุงออกมาเห็นชัดเจนเลยทีเดียวนะครับย้อนกลับไปดูที่คลิปแรกๆของเราได้นะครับ อ่าก็ดูแลเลี้ยงดูกันเป็นอย่างนี้แบบนี้ครับ แต่ว่าบางคนบอกว่าเป็นสัตว์สงวนนะเอามาเลี้ยงได้อย่างไร นะครับก็ ถามว่า เจ้าจงอางตัวเนี้ยนะครับเจ้าชิโร่เนี่ยก็ได้รับมาจากหน่วยกู้ภัยท่านหนึ่งเหมือนกัน ที่จับมาจากการไปช่วยเหลือชาวบ้านนะชาวบ้านเรียกให้ไปจับ นะครับ แล้วก็ มันใหญ่มากนะครับ ก็จะไปปล่อยที่ไหนก็หาที่ปล่อยลำบากเอาง่ายๆนะครับไปปล่อยส่งๆชาวบ้านก็ โวยวายอีกเอาอสรพิษมาไว้แถวบ้านเขาได้ยังไงซึ่งพื้นที่ป่ามันก็มีมีน้อยนะครับในตัวเมือง ค่ายแก่งเป็น เป็น พื้นที่ตั้งค่ายอยู่ในส่วนของ อุทยาน แห่งชาตินะครับแก่งอาจารย์มีอาณาเขต โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่ง ก็มีพื้นที่เป็นป่าภูเขานะครับจะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็เหมาะสำหรับให้เขามาอยู่ที่นี่นะครับก็คือสามารถไปปล่อยได้ในช่วงระหว่างก่อนที่จะปล่อยก็ดูแลกันไปก่อนครับแต่เผอิญเจ้าชิโร่เนี่ยเป็นเป็นจงอางที่ใหญ่มาก นะแล้ว ด้วยด้วยด้วยความคิดของของผู้บรรยายเองนะครับนะกัปตันงูก็คงเห็นว่า อ่ะ ในเมื่อเขามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะปล่อยเนี่ยก็จะใช้สำหรับการเรียนรู้ก่อนนะครับเพื่อ ฝึกหลักสูตรต่างๆนะครับทางทหารนั่นเองนะครับให้เขาได้เรียนรู้แต่บังเอิญเจ้าชิโร่มีแนวโน้มว่าจะเป็นงูที่ เชื่องเร็วนะครับ อ่าก็เขาก็เลย อ่าลองทำการละพฤติกรรมเหมือนเจ้า เอ่อเจ้าจันเจ้าดูนะครับก็ปรากฏว่า ไปได้ถึงขั้นที่สี่แล้วนะครับกลายเป็นงูเชื่องงูน่ารักไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้อาหารถ้าบางท่านที่ได้เห็นการให้อาหารงูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โดยเฉพาะงูจงอางประเภทเดียวกันเนี่ย นะมันจะไม่เป็นอย่างนี้ นะครับให้อาหารงูก็ต้องหย่อนลงไปให้แล้วก็ ก็ปล่อยให้เขากินไปนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ อยู่อยู่ ซึ่งหน้านะครับอยู่ข้างๆเนี่ย จงอางตัวนั้นก็จะหยุด การกินนะครับแล้วก็อาจจะคายเหยื่อด้วยซ้ำไปนะครับหรืออาจจะ คายเหยื่อแล้วก็แผ่แม่เบี้ยเพื่อที่จะขู่หรือว่าจะทำร้าย นะครับเพื่อป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับแต่เจ้าชิโร่เนี่ยตรงกันข้าม ผู้ดูแลหรือกัปตันงูอยู่อยู่ข้างๆจับหางงูอยู่ พัดวีแมลงวัน เจ้าชิโร่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตากินต่อไป นะครับไม่ระหวาดระแวงอะไร นั่นคือ แสดงให้เห็นว่า เจ้าชิโร่เนี่ยเขา เขาเชื่องในระดับสี่เนี่ยก็คือไว้วางใจ ผู้ดูแลหรือกัปตันงูแล้วก็คนรอบข้างไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเยอะมากนะครับ นะถามว่ามีโอกาสที่จะ ฉกเลยได้ฉกไหมนะครับทั้งทั้งทั้งที่อยู่ใกล้ๆแบบนี้ นะผมถาม กัปตันงูหลายครั้งนะครับว่ามันมีโอกาสพลาดไหมแบบนี้เขาบอกว่าไม่นะครับ จากประสบการณ์ที่เขาศึกษาและก็อยู่กับ งูโดยเฉพาะงูจงอางเนี่ยมาเป็นสิบปีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ ผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ มีการไป เผลอไปเหยียบไปทำให้เขาเจ็บเหยียบหางเหยียบบนตัวเขาเนี่ย เขาไม่แว้งไม่ฉกเอาเลยโดยทันทีทันฟันเหรออะไรอย่างนี้ นะครับก็ได้คำตอบมาเขาบอกว่าไม่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าถ้าเป็น เชื่องขนาดนี้นะครับถ้ามีการ ตกใจหรือมีการเหยียบการ เขารู้สึกเจ็บเนี่ยเขาก็จะหนีเลย รีบเลื้อยหนีเลยแต่ จะไม่ จะไม่ชูแม่เบี้ยขึ้นมาฉกหรือว่าแว้งกัดกระทันหันนะครับ นะเขาก็จะเลื้อยหนีเลื้อยหลบออกไปจากตรงนั้นมากกว่านะครับ อันนี้ก็ นะครับที่ได้คุยนะครับข้อมูลกับกัปตันงูมา คลิปนี้จริงๆจะจะลบทิ้งแล้วนะครับแต่ว่าด้วย ด้วยเสียดายนะครับใน พฤติกรรมของเจ้าชิโร่นะครับซึ่งคลิปตัวนี้ไม่สมบูรณ์ก็คือ ถ่ายโดยการใช้โทรศัพท์แล้วมันเสียงมันไม่ไม่มีนะครับเสียงมันหายไป นะครับก็เลยต้องใช้การบรรยายแทนนะครับ ท่านก็จะได้เห็น ความ เขาเรียกอะไรอิริยาบถหนึ่งของของงูจงอางที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็น เป็นเอ่อ พญางูเนาะนะครับ เป็นงูที่ เอ่อมีขนาดใหญ่มีพิษร้ายแรงแล้วก็อันตรายนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่งแล้วก็ให้เห็นว่าเราไม่ได้ไปเย็บปากเขานะ นะครับเราไม่ได้ไปทำทารุณกรรมสัตว์อะไรนะครับก็ยังเห็นเขากินได้แบบเห็นไหมฮะ นะมีการขยับกาม เพื่อไล่รีด เหยื่อให้ลงไปเห็นไหมฮะชัดเจนนะครับเขาไม่ได้ ถ้ามีการไปยงเย็บปากอะไรเงี้ยนะฮะมันคงไม่ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงดูเพื่อการศึกษานะครับเพื่อการเรียนรู้นะครับในระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับถึงเวลาก็จะ ปล่อยเขาสู่ธรรมชาตินะถ้าเขาดูแลตัวเองได้ นะฮะการเลี้ยงดูแบบนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับพอสมควรถ้าไม่มีงูก็จะต้อง พลิกแพลงไป ในด้านอื่นนะครับ ก็เคยเห็นเขาใช้ ใช้ไส้หมูนะพยายามที่จะฝึกให้เขากินนะครับกรณีที่ไม่มี ไม่มีงู นะครับเหยื่อประเภทงูชนิดอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับอาจจะไม่สมบูรณ์นักก็ต้อง เอ่อขออภัยทุกท่านนะครับแต่ด้วยด้วยใช้ในการ ทำให้ท่านที่สงสัยนะครับได้คลายความสงสัยนะครับแล้วก็ จะได้ ภาพ ดีๆที่หลายๆท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็อยากทราบเรื่องใดนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับตอนนี้ก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่อยากอยากรู้นะครับความแตกต่างระหว่างคราบงู จงอางกับคราบงูสิงเราก็จะ นำมาให้ท่านได้ทราบนะครับในสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ